คะอย่างไรก็ตาม
อา
การประกาศพรกในสถานการณ์ฉุกเฉินของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้แน่นอนย่อมมีคนทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะคะโดยคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ออกแถลงการมาล่าสุดนั้นคือคณะก้าวพางพรรคก้าวไกลนะคะที่ออกแถลงการออกมาประณามการใช้อำนาจตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพรรคก้าวไกลออกแถลงการประณามการใช้อำนาจตามพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีการระบุบอกว่าถือว่าการประกาศเนี่ยขัดต่อหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชน
อืมครับ อืม เออ อื ม ครับ
ที่มีการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญถือว่าไม่มีความชอบธรรมเพราะตลอดการชุมนุมทั้งครั้งนี้แล้วก็หลายครั้งที่ผ่านมาเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธการใช้อำนาจตามกฎหมายพิเศษครั้งนี้คือ้การจงใจควบคุมสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่กำลังไม่พอใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทางพรรคก้าวไกลยังระบุว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการตอนนี้คือการฟังเสียงประชาชนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อหาฉันทามติร่วมกันใหม่ในสังคมรวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อดำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแท้จริงพร้อมย้ำว่าพรรคก้าวไกลจะขอคัดค้านการใช้อำนาจอันไม่ชอบธรรมนี้อย่างถึงที่สุดและทันทีที่มีการใช้ความรุนแรงต่อผู้ที่กำลังชุมนุมโดยสงบจะถือว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศอย่างสิ้นเชิงแล้วจงออกไปและคืนอำนาจให้ประชาชนโดยทันที
โอ อืมครับ อืมครับ
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสามข้อนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นพยายามเรียกร้องกันอยู่แต่ก็ปรากฏว่าวันนี้ทางคณะกรรมาธิการที่จะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดประชุมเอาไว้ สิบห้า กับ สิบหก ตุลาคมนั้นก็ต้องงดการประชุมไปค่ะ
อืม นะครับ ซึ่งล่าสุดจริงๆ เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ตัวแทนของก้าวไกลแล้วก็นักการเมืองคนอื่น
ค่ะ
ก็ได้เดินทางนะครับไปกองบัญชาการตำรวจ ตชด.ตระเวนชายแดนนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อไปเยี่ยมผู้ที่ถูกจับกุมอยู่ทั้งหมดว่านะครับจะมีการประกันตัวไหมหรือจะมีทนายความไหม
อือฮึ อืม
ก็ด้วยความเป็นห่วง
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ติดตามแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ถูกจับกุมได้อยู่ที่ไหนอย่างไร นอกจากอยู่ที่ปทุมธานีแล้วคนหนึ่งนะครับ นี่เมื่อมีความผิดนี่นะ อยู่ที่โน่นครับจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะก็บอกไปแล้วค่ะใช่ค่ะ
ทนายณนนท์อัมพานะครับก็บอกว่าจะต้องไปถูกดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นประมาณนั้นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ สองคดีด้วยกันค่ะ
เหตุการณ์ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง